เธอจะเป็นใครนั้นเธอจงพราวพราวพราว
เราก็ยังอยู่กับน้องๆ ทรี ทู วัน นะคะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็น teen idol ไม่ใช่แค่หล่อสวยอย่างเดียวนะ มีดีกรีด้วยต้องมาที่นี่
มีดีกรีด้วย
เอาหนุ่มหล่อคลีโอก่อนดีกว่า
กวิน
<laughs>
เป็นหนุ่มคลีโอเลย
นี่เขา
นี่
เหรอ
ไม่รู้จักซะแล้วปีที่แล้วฮอตซะขนาดนี้
ใช่ครับ
หนุ่มคลีโอ
ฮอตมากเลย
ใช่ไหมคะ
most อยู่ใน top 10 นะครับผม
อยู่ top 10
เขามีตำ
ใช่ครับผม
แหน่งไหมหรือเขาเรียกหนุ่มคลีโอ
มีครับได้รางวัล The Most Well Groomed Bachelor ครับผมความหมายก็คือแต่งตัวดีอะไรอย่างเงี้ยมีสไตล์ครับผม
อ่าฮะ
แต่ง
นี่
แล้ว
ตัว
แปลว่าสไตล์
ดูหล่อด้วย
มีสไตล์
นี้คือแต่งเอง
เออนี่คิดคอนเซปต์กับฝ่ายกัมมี่อะครับผม แต่ว่าเวลาผมแต่งตัวออกไปข้างนอก ผมจะแต่งตัวแบบเนียบหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับสไตล์อังกฤษสไตล์ British
แต่ว่าเป็นลูกครึ่ง
ใช่ครับ เป็นลูกครึ่งไทยอังกฤษจีนครับ แม่เป็นแต้จิ๋ว
โอ
โอ้ไม่น่าออกมานะเขาหน้าตา
้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะถ้าพูดถึงเรื่องสไตลิสต์ถ้าหนุ่มๆสมัยนี้เขาต้องแต่งตัวยังไงมีคำแนะนำไหมคะ
หล่อ
อืม
ทุกคนก็น่าจะมีสไตล์ของตัวเองนะครับผมแต่ว่าถ้าผมแนะนำก็คือก็ต้องเซ็ตผมให้หล่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
จริงเหรอ
ใช่เพราะถ้าเราออกไปแล้วไปเจอผู้หญิง
ทำไมพี่ตั๊กตาโตอ่ะ
ไม่ คือไม่เข้าใจว่าผู้ชายต้องเซ็ตผมเหรอ
คือบาง
เซตนะ
ต้องเซ็ตนะครับผมเหมือนผู้หญิงเวลาไม่แต่งครับ
แล้วแต่งหน้าด้วยเปล่า ก็เทปที่แล้วไงโมเมใช่ไหมเราเจอผู้ชายแต่งหน้าแล้วก็นิดหนึ่งนี่ก็แต่งนะเนี่ย
อ่ะใช่อันนี้ออก
ขนตาก็ปัดเนี่ยพี่ก็เห็นอยู่
<laughs> นี่ออก
พี่เปิ้ลก็ไปจับผิดอยู่ใกล้ๆอ๋อแต่ถ้าชีวิตจริงเซ็ตผม
<laughs> นี่ออกรายการก็ต้องแต่งสิครับ แต่ถ้าชีวิตจริงก็เซ็ตผมแล้วก็พยายามจะแต่งตัวเนียบๆอะครับผมใช่สะอาดสะอาด
สะอาดสะอ้าน ทีเจล่ะ
ตอนนี้อัลบั้มนี้ของ ทรี ทู วัน ผมเป็น Co-Music Producer เธอมีเขาที่เพิ่งร้องไปครับ ก็ผมทำหน้าที่เป็นโปรดิวเซอร์แล้วก็แต่งเนื้อเรียบเรียงดนตรีแล้วก็แต่งทำนองทำทุกอย่างเองหมดเลย
ทำหมดเลยว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ
เก่งนะอายุเท่าไหร่คะ
อายุ 20 ครับ
20
ครับ
คุณเด็กมากเลยเนาะ
แต่หน้าแบบ 30 แล้ว
ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นแต่กำลังรู้สึกภาคภูมิใจในเยาวชน
แต่คิดไง
ใช
ไทยบาง่คนคิดว่านักแต่งเพลงหรือคนที่อยู่เบื้องหลังจะต้องแบบ30 อัพหรือว่าคร่ำวอดในวงการเพลงแต่นี่คือ 20แต่
ครับ
นี่ไง
สามารถอยู่เบื้องหลังและสามารถทำเพลงเพลงหนึ่งให้แบบประสบความสำเร็จ
ใช่
แล้วต้องเปิดด้วยป่ะ
เราต้องเปิด ทำดนตรีครับ
มีส่วน ทำดนตรีเห็นไหมไม่ธรรมดา
ใช่ ก็คือดนตรีที่เราได้ยินเนี่ยครับตึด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 เนี่ยก็คือผมเป็นหนึ่งในผู้แต่งใช่
เสียงโทรศัพท์เหรอ ที่กด
ใช่คือตรงเสียงนั้นจะเป็นเสียงโทรศัพท์
จริงเหรอพี่เปิ้ลอ๋อ เดี๋ยวพี่ไม่ค่อยเข้าใจน้องเอาโทรศัพท์ยังไงนะคือมันยังไงนะคะ
ก็คือมันผมอยากได้ sound character ที่มันดูวินเทจอะไรเงี้ยเก่าๆก็เลยแบบหามานานมากแต่เสียงคอมพิวเตอร์สมัยนี้มันใหม่เกินไปอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าน่าใช้เสียงโทรศัพท์ปุ่มกดอะครับ
อืม อืม
สมัยก่อนอะไรเงี้ยก็เลยมากดดูแล้วก็เออน่าสนใจก็เลยมาใช้
ได้เสียงโทรศัพท์มาแล้วก็เดี๋ยวลองตัดดู
ดีกรีความสามารถขนาดนี้มีตัวอย่างมาโชว์ไหมคะ
อืม
ได้ครับเดี๋ยวทำเพลงให้ดู
อ่า
อ่ะจริงเหรอ
ก็คืออย่างแรกที่ผมทำอะครับก็คือผมจะเริ่มจากกลองก่อน
อ่ะ
กลองก็คือไอเนี้ยมันจะเป็นเครื่องที่ทำกลองของผมปกติคนจะใช้ตีกลองสดอะไรเงี้ยแต่ว่าผมเล่นดนตรีไม่เป็นครับ
ฮะ ทีเจเล่นดนตรีไม่เป็น
เล่นดนตรีอะไรไม่เป็นเลยครับ
แต่ใช้เครื่องนี้ได้
แต่แต่งเพลงได้
ใช้เครื่องนี้แต่ง
แต่แต่งเพลงได้เห็นไหม
ครับ
Amazing นะ
ก็คือมันก็เหมือนกลองปกติเราแค่กดตามจังหวะที่เราอยากได้เช่นแบบ
ได้อยู่นะ
อะไรเงี้ย
เดี๋ยวก่อนต่อเดี๋ยวนี้เนี่ยคนจะทำเพลงแต่ละเพลงมีเครื่องนี้ก็ทำได้เหรอ
โอ้
ก็ได้ครับแต่ที่จริงมันจะมีอีกหลายอย่างมีคอมพิวเตอร์มีนั่นมีนี่มีคีย์บอร์ดอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการถ้าอยากจะแต่งเพลงอะครับ
อ๋อ
แจมสักนิดหนึ่งสำหรับ
สักหน่อยได้ไหมคะ
Proud
ได้
Society เอาสักหน่อย
เนี้ยแล้วเราก็จะได้กลองมาแล้วเราค่อยเริ่มใส่ลายอย่างอื่นไปเช่นกีตาร์หรือเสียง
อืม
synthesizer อะไรอย่างเงี้ยครับเป็น
ซิงอ่ะ
ไปเปลี่ยนชุดกันดีกว่าพี่แต๊กเปลี่ยนชุดกันไหม
อ่า
ปิดไฟปิดไฟ
ชุดอะไรอ่ะ
เป็นฮิปฮอป
เนี่ยก็อะไรประมาณนี้
ปกติเที่ยวที่ไหนพี่จะไปด้วยละ คนนี้ดีกรีความหล่อ
อืม
คนนี้ดีกรีความสามารถทางด้านแต่งเพลงทำเพลง
สาวคนนี้ของดิฉัน
สาวคนนี้ไม่ธรรมดา
คนนี้ก็เป็นเด็กเรียนนะ
ใช่ไหมใช่ไหม
ป๊อปปี้เป็นเด็กเรียนป๊อปปี้จบอะไรมาแล้วตอนนี้เรียนที่ไหนคะ
ก็ ตอนแรก high school จบมาจากเอกมัย International School ค่ะ แล้วก็ตอนนี้อยู่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
อ่า
อยู่คณะ
อินเตอร์
BSAC ค่ะ วิทยาศาสตร์เคมีประยุกต์ภาคอินเตอร์ค่ะ
อ่ะเห็นปะ
ตอนที่เรียนเนี่ยแค่เรียนอย่างเดียว เรายังเอาตัวเกือบไม่รอดแต่พี่ตั๊ก
อ่า
อันนี้ทำงานไปด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มีเคล็ดลับอะไรในการเรียนไปด้วยทำงานแล้วเรียนก็ยากด้วย
เออ แลกล่าง
ตัวเองเองก็จะไม่มีเวลาไปอ่านหนังสือเหมือนคนอื่น ก็เลยจะใช้วิธีฟังเอาค่ะ ก็เลยแบบ
อ๋อ
จะมีเพื่อนที่สนิทกันเป็นกลุ่มเดียวกันที่เขาจะตั้งใจอ่านหนังสือตั้งแต่เริ่มเปิดเทอมเลยค่ะ ตั้งแต่วันแรกที่เรียนเขาเริ่มอ่านกันแล้วอย่างเงี้ย แล้วเราก็เลยเข้าไปหาเขาแล้วก็บอกว่าช่วยติวให้หน่อยนะ เราไม่มีเวลาอ่าน คือถ้าให้เรามาเปิดหนังสืออ่านทีละหน้าเนี่ยไม่ทันแน่นอน
อ่ะ
แล้วก็พอรู้สึกว่าการฟังมันช่วยให้เราจำได้ง่ายกว่าค่ะ ก็เลยให้เพื่อนเนี่ยมาอ่านเลคเชอร์ที่เขาสรุปมาแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ฟัง
แล้วเหมือนเขาเองก็จะได้ด้วยเพราะว่าเขาก็จะได้ทวนอีกรอบหนึ่งแล้วก็ได้ติวให้เราด้วยอีกรอบหนึ่งเนี่ยค่ะ
อย่างนี้มันคล้ายๆคล้ายๆใช้ความเข้าใจได้ปะ
ใช่ค่ะมัน
ไม่ใช่ท่องจำ
ใช่ เพราะว่าถ้าเกิดอ่านเนี่ยเราจะจำเป็นภาพอะค่ะ
นะฮะ อ่า
ภาพนั้นพอเราหลุดไปในกระดาษข้อสอบปุ๊บ มันไม่ใช่ภาพนี้แล้วเราจะจำไม่ได้เลยอะค่ะ แต่ว่าถ้าเราใช้ฟังเสียงเราจะมีจินตนาการมากกว่า แล้วเราก็จะเหมือนมีเคล็ดลับในการว่าแบบ คำนี้อย่างนี้ความหมายอย่างนี้เราจะได้ตีความและเข้าใจนะเวลานั้นเลยค่ะ
โอ้นี่เป็นเคล็ดลับนะ
ใครมาอ้างบอกว่า มีกิจกรรมเยอะแล้วเรียนไม่ได้หรือว่าผลการเรียนไม่ดีนี่ไม่ใช่นะคะคุณผู้ชมมันอยู่ที่ความตั้งใจของเรามากกว่าว่าจะตั้งใจเรียนขนาดไหน
อืม ใช่
เวลาน้อยแต่ใช้ให้มีประสิทธิภาพ
รู้ไหมคะว่าเขามีถึง 55 ล้านวิวใน YouTube จาก 200 ประเทศ
ครับผม
ยอดแชร์เคยเป็นอันดับ 9 ของโลก ยังไม่พอมีดาวน์โหลดด้วย1 ใน
อ่ะ
100 ใน iTunes เพลงแน่นอกของน้องเนี่ยน้องมีเคล็ดลับอะไรที่ให้มันถึง 55 ล้านวิวเนี่ย
อืม
ทำยังไงมันต้องมีแน่ๆมันไม่ใช่อยู่ดีจะมา
คิดว่าเคล็ดลับ
มา
55
สำเร็จ
ฟลุกเปิดมาแล้วดัง
ล้านวิวอ้อ
อืม
คือที่ผมเริ่มทำเพลงนี้เพราะว่าอย่างแรกเลยก็คือเวลาไปเล่นคอนเสิร์ตเราอยากสนุกกับคนนะครับ
อ่า
และคือเพลงหลายๆเพลงของเรามันยากเกินไปมันเข้าถึงคนยากผมก็เลยคิดว่างั้นเราน่าจะทำเพลงลูกทุ่งฮิปฮอปละกันเพราะว่าความเป็นลูกทุ่งมันอยู่ในใจของคนไทยแบบลึกๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยอยู่ในสายเลือด
อืม
อยู่ในสายเลือดใช่
อะไรเงี้ยแล้วคนน่าจะแบบ get ง่ายสุดก็เลยทำเพลงนี้เพื่อความที่แบบอยากสนุกกับคนดูมากกว่าอะไรเงี้ยไม่ได้คิดว่ามันจะต้องดังขนาดนี้
อันแรกมันสนุกแล้วท่าเต้นมัน unique มากอ่ะคืออ้าวแน่นอนต้องทำการบ้านมาอย่างแกงนำสไตล์เนี่ยเขาทำการบ้านมาเขาวางแผนมาเลยว่าเนี่ยตรงนี้ต้องโดนนะโดนแล้วไม่ใช่แค่โดนแค่รอบตัวโดนทั่วประเทศโดนทั่วโลกกลับมาตอนนี้ต้องบอกว่าความดังเนี่ยมาถาโถมพวกน้องแล้วล่ะรู้สึกยังไงบ้างมีวิธีจัดการกับมันยังไง
เตรียมพร้อมตัวเองที่จะรับมือให้ทันนะคะ แล้วก็คงจะต้องพัฒนาฝีมือตัวเองต่อไปเรื่อยๆค่ะ ยังไม่หยุด เพราะเหมือนความสำเร็จครั้งนี้มันเป็นแค่ก้าวแรกของพวกเราทรี ทู วันเองค่ะ
อืม
มันทำให้ทุกคนได้รู้จักพวกเรามากขึ้น เพราะฉะนั้นเพลงต่อไปหรือผลงานชิ้นต่อไปของพวกเรา เราคงจะต้องทำแล้วพัฒนาให้มันดีขึ้นเรื่อยๆ ให้เราได้มีคนรู้จักเพิ่มมากขึ้น และไม่ให้คนผิดหวังในตัวเราค่ะ
ก่อนหน้านี้มันจะมีเกาหลี fever
Yes sir.
ตอนนี้ล่ะเราจะไทย fever บ้างไหม
มากลูกทุ่งแน่ๆ
เราพยายามอยากทำอยู่ครับอยากนำเสนอแนวเพลงดนตรีที่มันมีไทยผสมกับความเป็น
แน่ๆนะ
modern อะไรเงี้ยก็คือพยายามสอดแทรกในทุกๆเพลงอย่างล่าสุดเธอมีเขาก็จะมีแบบโอ้โอ้โอ้เป็นแบบท่อนเอื้อนแบบสมัยโบราณอะไรเงี้ย
Yeah.
จริงๆลูกทุ่งไทยเราเนี่ยถือว่าดีมากเลยนะมีความเป็นเอกลักษณ์เพราะงั้นน้องๆ
อืม
คลาสสิกสุดแล้วที่
ก็เอามาดัดแปลงทำอะไรได้นะเพราะงั้น
ใช่ครับ
ค่ะ
อย่าทิ้งตรงเนี้ยทำให้ดัง
เราน่าภูมิใจเพราะว่าเป็นเยาวชนปกติคนจะรู้สึกว่าเราเป็นเยาวชนรุ่นใหม่ทันสมัยโลกมันก้าวไปแต่เรายังไม่ลืมรากของเรา
ค่ะ ค่ะ อืม
ครับ
ใช่ใช่
เป็นสิ่งสำคัญที่เราต้องอนุรักษ์ไว้แต่พี่ได้ยินมาว่าจะมีโปรเจกต์ใหญ่ใช่ไหม
เป็นคอนเสิร์ตใหญ่ของพวกเราคามิกาเซ่ค่ะคามิกาเซ่ K-Fight คอนเสิร์ต 2013 นะคะ ก็คือเป็นคอนเสิร์ตที่เหมือนใช่ fight ใช่ไหมคะ ก็เหมือนมา battle กัน เราก็จะเอาศิลปินแต่ละเบอร์เนี่ย มา battle กัน อย่างพวกเราทรี ทู วันแน่นอน มีพี่ใบเตยแน่ๆ เราจะมีศิลปินต่างค่ายอาจจะมาร่วม battle กับพวกเราด้วย อย่างเช่น อย่างพี่ๆโฟร์โมสเนี่ยค่ะ ก็จะมี The Rich Man Toy มาที่เพลงที่เขามา featuring ด้วยกันเนี่ยค่ะ 13 ตุลาคมนี้นะคะ ที่ Paragon Hall นะคะ
ค่ะ
จำกัดอายุคุณผู้ชมไหมคะ
ไม่
เขาเท่าที่ฟังมาเนี่ย
อยากไปดูใช่ไหม
เหมือนแบบเด็กๆวัยรุ่นทั้งนั้นเลยอะ
แหมก็ไม่กระเซ่อย่างนี้ล่ะโอ
ไม่เกี่ยวค่ะ
้
ถ้าใจเราวัยรุ่นโอ้ไม่ว่าจะรุ่นไหน อย่างเพลงเราต้องเปิดแน่นอกเงี้ยค่ะ มีตั้งแต่
อ่า
2 ขวบ 1 ขวบ 2 ขวบยาวจนถึงอายุ 55 อัพก็มีคนฟังนะคะใช่
โอ้โหเห็นไหม
วันนี้ต้องบอกว่าภูมิใจ
ค่ะ
Proud Night Society ภูมิใจมากกับน้องๆทั้ง3คนนะคะขอให้ประสบความสำเร็จ
ค่ะ
ขอให้ฮิตทะลุมันนำกังนัมสไตล์ไปเลย ขอบคุณมาก ๆ นะคะ
ขอบคุณมากเลยครับ
วันค่ะ
ยังไม่หมดค่ะคุณผู้ชม มีเขาเรียกว่าเป็นของขวัญมาฝากแฟนๆ Proud Night ค่ะ
อืม
จะชวนคุณผู้ชมไปร่วมชมภาพยนตร์ที่เรียกว่าเป็นภาพยนตร์สารคดีชีวิตของผู้หญิงที่เรียกว่าเป็นไอคอนในตำนาน เป็นที่รักยิ่งของผู้หญิงในทศวรรษนี้เรื่องไดอาน่าค่ะ
ถ้าอยากจะแย่งชิงตั๋วเข้าไปชมภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะต้องแย่งสิพี่
ต้องแย่งเลยเหรอ
พิเศษยังไงพี่เปิ้ลบอกไปเลย
โอ้ย Proud Night ให้แฟน แฟนที่เป็นแฟนเหนียวแน่นของเรา100ท่าน แต่ต้องเข้าไปที่ Facebook ก่อน
ค่ะ
facebook.com/passiontoproud แล้วก็ไปแสดงความคิดเห็นว่าภูมิใจหรือว่า proud อะไรในตัวเจ้าหญิงไดอาน่าเท่านั้นเองค่ะ
โอ้ง่ายมากเลยนะคะ
แต่จะย้ำความพิเศษนิดนึงที่บอกว่า100เนี่ยเป็น100คนแรกของประเทศไทยเลยนะ
โอ้ เอ้าเหรอ
ไปชมภาพยนตร์เรื่องนี้ ขอสัก5ใบนะคะ เอ๊ะสงสารไปบอกใครเนี่ยขอสัก5ใบนะคะ
ขอ2 ใบค่ะ
เออเราเอาด้วยเราอยากดู Lady Di ชอบมาก
ไปดูเนาะ
Lady Diana เนาะ
ใช่ค่ะก็ไปร่วมพูดคุยกันนะคะในแฟนเพจค่ะและสำหรับคืนนี้นะคะต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าจากสุดาค่ะ
อืม
ค่ะของเปิ้ลนะคะจากวิทิรัตน์ค่ะ
ค่ะของดิฉันจากมอร์แกนและเครื่องประดับจากเซเต้ค่ะเอาละวันนี้เราทั้งหมดคงจะนอนหลับฝันดีรวมทั้งคุณผู้ชมทั้งหลายนะคะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขสำหรับคืนวันศุกร์อย่างนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วกลับมาพบกับรายการ Proud Night ค่ะสวัสดีค่ะ
Proud Night ค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็จงพราวพราวสักดาวมันบังดวงดาวที่สงคราม พราวพราวทงนภา โอ้เธอจะเป็นใครนั้นเธอจงพราว
ถ้าคนไข้เดินเข้ามาหาเรานี่แปลว่าเขาต้องทุกข์อยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
การที่จะดูคนไข้ให้ได้ดีเนี่ยก็คือว่าถ้าเราลดความทุกข์ของเขาได้สักครึ่งหนึ่งได้เนี่ยนั่นคือความสำเร็จที่เราทำได้ แล้วมันเป็นคุณค่านะคะ
ค่ะ
นี่ไงคะเป็นที่มาของคุณค่า